ตัดเกรดวันสุดท้ายคือยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเราส่ง final project เสร็จแล้วก็ปิดเทอมได้เลยสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยแหละนะครับ พอพวกอาจารย์ก็จะจัดตัดเกรดที่วันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็คือสิบสี่เนี่ยสิบสี่ธันวาจะตรงกับวันจันทร์ นะครับวันจันทร์เพราะว่ามันจะมีวิชาการ์ตูนอาจารย์ฝันจะส่งวันที่สิบใช่ไหม นะครับ ก็คืออาจารย์เผื่อเวลาไว้ให้เผานะครับ เพราะว่าถ้าถ้าอาจารย์สั่งสิบเอ็ดนี่มันจะติดกัน ไม่งั้นถ้าอาจารย์ต้องชิงจังหวะอาจารย์ฝันอาจารย์สั่งส่งวันที่เก้า นะครับ เราก็จะทำงานอาจารย์ก่อนแล้วไปเผางานอาจารย์ฝันต่อ
เราจะทำอย่าง เราจะทำอย่างนั้น
นะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็เลยเลื่อนมาเป็น สิบสี่ ดีกว่านะครับวันจันทร์ยี่สิบสี่ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเอาใบสั่งงานให้ แล้วก็คิดว่านะ คิดว่าห้องคง ห้องนี้แหละ หรือไม่ก็ห้องห้องนี้ติดกัน นะครับ ของเราเนี่ยน่าจะมาส่งช่วงบ่าย เพราะว่ามันจะมี sec อันนึงที่เป็น sec เช้าของวันอังคารอาจารย์จะให้ไปส่งช่วงเป็น part เช้า นะครับ ก็คือตอนที่เราส่งเราก็จัดห้องได้เลยครับ จัดห้องเป็นตัว U ไปเลย นะครับ แล้วก็เอางานวาง นำเสนอคือหมายถึงเตรียมงานของตัวเองไว้อะครับ ถ้าไม่พอก็คือพออาจารย์ดูของเพื่อนเสร็จแล้วก็เอางานมาตั้ง นะครับ ก็คืองานตัวหน้าก็คือเป็น corporate design นะครับ corporate design ของอาจารย์เนี่ยหมายถึงว่าการออกแบบอัตลักษณ์องค์กร นะครับ การออกแบบอัตลักษณ์องค์กรให้เรานึกภาพง่ายๆบางทีคำว่าองค์กรอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูบริษัทนะครับ ออกแบบกราฟิกบริษัทนะครับเอาง่ายๆนะครับ นะครับ ในบริษัทหนึ่งมันจะมีอะไรบ้างใช่ไหม มันต้องมีโลโก้อะ มันต้องมีนามบัตรใช่ไหมครับ มันต้องมีเอกสาร มีจดหมายใช่ไหม นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมีมีมีกรอบไว้ให้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรบ้าง นะครับ ในงาน รายละเอียดเนี่ย นะครับ
ไปหอดไซไปหอดไซ
รายละเอียดนะครับ อาจารย์จดไว้ให้ก็คืออย่างแรกนะครับ ในงานที่เราจะต้องมีเนี่ยอาจารย์บอกเบื้องต้นไว้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอาใบสั่งงานให้ ทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะให้ชัวร์เรา เทคไว้ด้วยก็ได้นะครับ คือหนึ่งงานเนี่ยต้องมีโลโก้ นะครับ สอง มีนามบัตร นะครับสาม มีหัวกระดาษ นะครับหัวกระดาษรู้จักหัวกระดาษไหม เอ สี่ นะครับ เวลาเราทำโลโก้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี โลโก้ติดตรงนี้มีที่อยู่ใช่ไหมครับหัวกระดาษหัวกระดาษของบริษัทบริษัทหนึ่งจะใช้พิมพ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหัวกระดาษแล้วเปิดตัวอย่างให้ดู นะครับเอาเป็นว่ามันมีหัวกระดาษนะครับ แล้วก็มีซองจดหมาย นะครับมีซีดี นะครับ ซี ดี แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ยูนิฟอร์ม คือเสื้อผ้าพนักงาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานจะมีทั้งหมดอยู่ หก ส่วน ส่วนแรกคือโลโก้ต้องทำอยู่แล้วนะครับถ้าตัดออกก็เหลือห้าเพราะยังไงต้องทำอยู่แล้วโลโก้นะครับ ก็ต้องมีหนึ่งนามบัตรนะครับ หัวกระดาษอันที่สองอันที่สามคือซองจดหมาย อันที่สี่คือซีดี อันที่ห้าก็คือ ยูนิฟอร์ม นะครับเดี๋ยวตัวอย่างให้ดู คือลักษณะของงาน corporate design เนี่ยนะครับ มันคือการออกแบบ ให้อยู่ในเชิงของ accessory accessory ก็คืออุปกรณ์ ต่างๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราอาจจะทำให้มันมีลักษณะของการดีไซน์ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเห็นไหมครับลักษณะของ accessory แบบนี้นะครับ เป็น ซี ดี นะครับ คือจริงงาน corporate design มันมันขึ้นอยู่กับลักษณะรูปแบบของของตัวบริษัทนะครับว่า บริษัทเราจริงๆแล้วมันทำอะไร นะครับแต่นี่คืออาจารย์กำหนดให้เลยเพราะแต่ละคนบางทีอาจจะไม่เท่ากัน บางคนจะไปสกรีนแก้วอะไรอย่างนี้ แต่บางคนจะไปทำใส่ดินสออะไรเงี้ยมันจะสเปซสปะนะครับก็ แล้วแต่จิตศรัทธาแต่ว่าอาจารย์ขออย่างน้อยคือ ห้าอย่างนี้ ถ้าใครจะฟิตมากอะไรก็แล้วแต่ นะครับเห็นไหมนี่คืออุปกรณ์ครับเขาเรียก accessory ที่เป็น corporate design ของบริษัทเห็นไหมครับโลโก้เนี่ยมีอยู่แล้วแน่นอนเห็นไหมโลโก้ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าลักษณะของหัวกระดาษนะครับเนี่ยหัวกระดาษคือมีโลโก้มีที่อยู่แล้วเวลาเราพิมพ์เอกสารเอกสารอะไรลงไป คือจะเป็น format ว่าเอกสารชุดนี้มันถูกสั่งให้ออกมาจาก บริษัทบริษัทนี้องค์กรองค์กรนี้ใช่ไหมเหมือนหัวหนังสือราชการนะครับเวลาออกหนังสือราชการต้องมีตาครุฑใช่ไหมต้องมี ชื่อส่วนงานที่อยู่หนังสือ number อะไรอะไรอะไรคือมันจะเป็น format ของราชการ นะครับเขาเรียกว่าหัวกระดาษราชการหัวกระดาษราชการ นะครับแต่นี่คือหัวกระดาษบริษัท นะครับสิ่งที่จะต้องมีในหัวกระดาษบริษัทนี่คือโลโก้ ที่อยู่ นะครับติดต่ออีเมลอีเมลอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ นามบัตรนะ ถ้าบางคนทำหน้าหลังก็ควรจะต้องมีสองใบเพื่อที่จะอันหนึงเป็นด้านหน้าอันหนึงเป็นด้านหลังให้อาจารย์ดู นะครับ เนี่ยครับหัวกระดาษก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มีโลโก้มีที่อยู่ด้านล่างอันนี้ก็เป็นข้อความแต่เราไม่ต้องใส่ข้อความก็ได้ blank ไว้ครับเปล่าๆไว้ อาจารย์ต้องการดูแค่การจัด layout ของของโลโก้กับ ที่อยู่ของเรา นะครับ แล้วก็ดูตัวโลโก้ แล้วก็มีซองจดหมายเห็นไหม นะครับ ดูอันนี้อย่างนี้จะเป็นลักษณะของ ซี ดี เห็นไหมเนี่ยครับหัวกระดาษคืออย่างนี้ครับมีโลโก้แล้วก็มีที่อยู่มี address ไม่เห็นอาชิบหายแล้ว ค่าเทอมถูกไปเดี๋ยวเก็บเพิ่มซื้อโปรเจคเตอร์ใหม่ อย่างเงี้ยพัน มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ได้ ต้องมาเป็นสีสีอ่ะไม่งั้นมองไม่ค่อยเห็น นี่พอจะ ช่วยได้ นะครับอันนี้คือลักษณะของหัวกระดาษไม่ต้องเอาข้อความนะครับมีโลโก้เห็นไหมมีที่อยู่ นะครับพูดง่ายๆคือเราจะจัด layout ไงก็ได้ครับให้มีโลโก้กับมีที่อยู่บริษัท อยู่ตรงหัวกระดาษนะครับซึ่ง layout มันมีหลายแบบมาก นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของซองจดหมายใช่ไหมนามบัตรใช่ไหมครับจริงๆ corporate design เนี่ยมันมีทุกอย่างนะครับมันรวมไปถึงแอปพลิเคชันรวมไปถึงเว็บไซต์รวมไปถึงอะไรก็ตามที่เป็นหน้าตาขององค์กรเนี่ย นึกภาพ ดี แท็ก ครับ มันมีทั้งอะไรมีโลโก้มีดินสอมีสมุดฉีดมี ซี ดี มีกล่อง โทรศัพท์มีสมุดแจกมีเว็บไซต์มีแอปพลิเคชันทุกอย่างคือ corporate ของ ดี แท็ก ทั้งหมดเลย นะครับแต่อันนี้อาจารย์ให้จับเฉพาะในส่วนของที่เป็นเอกสารมากกว่าคือนามบัตร กระดาษซองจดหมาย ซี ดี นะครับแล้วก็ตัวโลโก้ ครับ เห็นไหมครับคือเรา search คำว่า corporate design มันก็จะขึ้น corporate เนี้ย design นะครับก็จะมีตัวอย่างให้เราดูว่า ลักษณะการทำ corporate design เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย นะครับ
อาจารย์ครับ ทำเป็นภาพกราฟิกหรือว่าทำเป็นของจริงครับ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายอีกทีหนึ่งก็คือว่า ในส่วนของ การ production เนี่ยที่เราต้องทำนะครับก็คือว่า อาจารย์จะให้เราทำออกมาเป็นชิ้น นะครับเป็นชิ้นจริง แบบนี้ นะครับเป็นชิ้นออกมาเลย นะครับ ส่วนเสื้อ กับโลโก้เนี่ยให้ทำเป็นกราฟิก นะครับเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ เนี่ยครับบางที corporate มันรวมไปถึงเนี่ยฮะติดรถยนต์ติด handy drive ติดโทรศัพท์ไอ้ติด แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อนะ หาตัวที่มันเป็นกราฟิกกับเสื้อ ยากมาก อ่าอย่างเงี้ยครับ เนี่ย หมายถึงว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับของ corporate เนี่ย ให้เราทำเป็นกราฟิกหน้าหลัง นะครับติดบนบอร์ดให้อาจารย์ดู นะครับถ้าใครมีกางเกงมีหมวกมีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ คืออย่างนี้สรุปก็คือว่า ในส่วนของที่เป็น accessory ต่างๆนะครับก็คือให้เราเนี่ย ทำออกมาในของจริงนะครับเช่น ที่ต้องทำก็คือนามบัตรเนี่ยทำออกมาจริงใช่ไหมหัวกระดาษ ซองจดหมาย ซีดี นะครับส่วนที่เราติดบนบอร์ดก็คือมีโลโก้เป็นสีขาวดำ นะครับ แล้วก็ ยูนิฟอร์ม นะครับที่ติดบนบอร์ดนะ นะครับ เรื่องของการทำบอร์ดก็คือดีไซน์ได้เลยครับแล้วแต่ ไม่ได้ fix นะครับ ก็คือดีไซน์นำเสนอ ทีนี้เนี่ยบริษัทอะไรแล้วแต่เรา นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเราอยากทำธุรกิจอันนึงอ่ะ เช่นขายถั่ว เช่นขายชานมไข่มุก นะครับเปิดร้านกาแฟ ทำสวนสัตว์ นะครับบริษัทขายบ้าน นะครับบริษัทบิ๊กไบค์แล้วแต่เลยครับ สวนสนุกก็ได้ นะครับพูดง่ายๆว่าเราทำ corporate ให้กับ องค์กรอะไรสักองค์กรหนึ่งหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ที่เราสามารถที่จะเลือกได้เลย อาจารย์แนะนำว่าเลือกอะไรที่มันดูสนุกสนานนิดหนึ่งก็ได้ อย่าไปเปิดแบบอาจารย์ครับผมอยากขายโลงศพ อย่างเงี้ย นะครับ อาจจะแบบว่าผมอยากเปิดสวนสนุกครับผมอยากเปิดร้านขายกับต้นกระบองเพชร อะไรอย่างเงี้ยคือเลือกให้มันดูแบบมีกราฟิกที่จะแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ อย่าแบบว่า ทุลักทุเลมานะครับอย่าอย่าสร้างความยากให้กับชีวิตนะครับแค่ทำนี้ก็ยากแล้วอย่าเลือกบริษัทที่ยากมาก นะครับบอกเอ่อหรืออย่างเช่นผมจะทำ ทีมฟุตบอลครับอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง เห็นไหมโลโก้ทีมอะไรขึ้นมาเป็นเสื้อนักฟุตบอลเป็นอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ นะครับเพราะทุกอย่างมันคือ corporate หมดแล้วเราก็เอางานดีไซน์เข้าไปออกแบบภาพลักษณ์ให้เขา นะครับ ก็ ง่ายๆก็คือว่า เวลาเราจัดห้องอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สมมุติว่าโอเคเราเคลียร์ห้องให้มันเป็นตัว U ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันอาจจะชิดกำแพงอยู่ อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ เอาฟิวเจอร์บอร์ดเราเนี่ยวางไว้ตรงนี้ได้เลย ที่เป็นบอร์ด present นะครับ ที่เป็นยูนิฟอร์มกับโลโก้ แล้วก็แบบ คอนเซ็ปต์ดีไซน์อะไรบริษัทเรา ส่วนตรงนี้เอาฟิวเจอร์บอร์ดดำมารองแล้วก็เอางานวางเอาไว้ งานที่เราทำมาจริงอ่ะนะครับ ก็คือ set up ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นห้องมันก็จะเป็นตัว U ไปแล้วเดี๋ยวมาถึงปุ๊บเราก็เอางานวางไว้ เพราะเดี๋ยวอีกห้องหนึ่งวันศุกร์มันเยอะอยู่นะ คนมันเยอะนะครับ ได้ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบอ่ะ รวมกับเราก็สี่สิบอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าที่วางมันเต็มก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวอาจารย์ตรวจแถบนี้เสร็จใช่ไหมเพื่อนมันก็หยิบงานออกอยู่แล้ว เราก็เอาไปวาง เพราะกว่าอาจารย์จะตรวจวนครบตรงนู้นมามันก็พอดีครับ เพราะอาจารย์จะแบ่งเป็นเช้ากับบ่าย นะครับ เช้านี่จะเป็นอีก sec หนึ่งเพราะอีก sec มันเกือบสี่สิบคน นะครับ sec นี้ประมาณ โหก็เป็นยี่สิบนะ sec นี้เกือบยี่สิบแล้วอีก sec นึงก็ประมาณยี่สิบอ่ะก็สี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เราใช้เป็นตัว U อย่างนี้แหละนะครับ
ชื่อบริษัทเราชื่อจริงหรือว่า
แล้วเรา อ่าเหมือนกับเราตั้งขึ้นมาเลย ตั้งชื่อเลยสมมติอ่าตั้งชื่อร้านกาแฟเรา มาคัสคอฟฟี่อะไรอย่างนี้ก็ได้คือตั้งเลย นะครับ หรือว่าแบบ อย่างเช่นร้านกาแฟจะตั้ง Amazon อะไรอย่างเงี้ยสมมติยกตัวอย่างนะ แต่เขามีอยู่แล้ว ก็ Amazon Coffee มาเลยนะครับ ก็คือตั้งชื่อร้านมาเลย ดีไซน์โลโก้โลโก้มาเลย นะครับ ก็ลองดูว่า จะออกแบบโลโก้ แล้วก็กราฟิกที่มันจะมาช่วยทำให้มันเป็น collaborate เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะทำยังไง นะครับ แล้วก็ตัวบอร์ดที่อาจารย์บอกก็คือ ก็มีชื่อร้านชื่ออะไรมาของเราใช่ไหมก็มีโลโก้ของเราที่มีชื่อร้านมีชื่ออะไรครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แนวคิด คอนเซ็ปต์ของการออกแบบคืออะไรไอเดียคืออะไรก็ว่าไป แล้วก็มียูนิฟอร์ม มีโลโก้ที่เป็นแบบสีขาวกับสีดำ นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ นะครับสำหรับ Final Project อย่าลืมมีโลโก้นะที่ที่อาจารย์จะดูเนี่ยว่ามีครบไหมคือมีโลโก้นะครับนามบัตรหัวกระดาษ ซองจดหมาย ซี ดี แล้วก็ยูนิฟอร์ม นะครับ โลโก้ยูนิฟอร์มให้อยู่ในบอร์ด present ส่วนนามบัตรหัวกระดาษซองจดหมาย ซี ดี ให้ทำมาจริง นะครับทำมาอย่างละชิ้นสองชิ้นก็ได้ นะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มา display บนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดดำนะครับ ก็ตั้งฉากนี้แหละเวลานำเสนออันนี้ก็บอร์ด present อันนี้ก็บอร์ดที่ใช้วางของ ของเรา นะครับ ก็น่าจะเหมือนประมาณคล้ายๆนี้ครับ เวลานำเสนอเนี่ย เปิดให้ดู เอ่อ คอมเครื่องนี้จะมีแต่อาจารย์ใช้อยู่คนเดียว ผมก็ใหญ่โต อะไร ไลน์ให้ขึ้น เรื่องเรามาจากอะไร เอ่อเดี๋ยวนะ อ่า ครับก็ ลักษณะของการ display นะครับอ่าอันนี้คลาสที่อาจารย์เคยสอนอาจารย์ฝันที่เป็น design คอนเซ็ปต์ตัวนี้แหละนะครับแต่มันซ้ำกับการ์ตูนอาจารย์ก็เลย ให้เอาตัว assignment พวกนี้โยนมาใส่วิชาการ์ตูนให้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ เออนี่งานในใครนะ
เตย
เตย เนี่ยครับคือวิธีการนำเสนอก็คือเนี่ยเราก็มีบอร์ดของเราใช่ไหมครับเป็นโลโก้ ขาวดำเป็นคอนเซปต์ไอเดียเราแล้วก็เป็นชุดยูนิฟอร์มนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัวพวกแบบที่เป็นหัวกระดาษซองจดหมายซีดีอะไรมาวางอยู่นี้ข้างล่างคือตัวนี้เนี่ยรุ่นรุ่นก่อนคืออาจารย์ให้ไปจัดอยู่ข้างล่าง นะครับเป็นโต๊ะยาวเรียงไปเอาผ้าดำคลุมก็เรียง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 กัน นะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ก็คือมีบอร์ดนะครับอันนี้ทำเป็น pop up นะครับพวก character design แล้วก็มีแบบ ซี ดี มีอะไรของเขา นะครับ อันนี้สังเกตงานจะเป็นลักษณะของโปสเตอร์ข้างหลังมีตัวนี้แล้วก็มี ซี ดี แต่อย่างของเขาเนี่ยที่ต้องส่งของพวกเทอมที่แล้วที่เป็น design คอนเซ็ปต์เดิมเนี่ยก็คือหนึ่ง บอร์ด present โปสเตอร์การ์ตูนตัวเอง ตัวโมเดล mock up กล่อง ซี ดี ซี ดี แล้วก็สมุด sketch design ทั้งหมดที่ทำทั้งเทอม ก็คือทำเป็น portfolio design ตัวเอง นะครับเป็นสมุดสเก็ตนะครับนั่นคือเงื่อนไขของอันเดิมที่เป็น Final Project เดิมในวิชานี้ นะครับ เราจะดู มีอะไรภาพชัดๆหน่อย อ่าเนี่ยครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้ครับก็คือมีมีบอร์ดนำเสนอใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นสมุดสเก็ตเขา อันนี้ก็จะเป็น ซี ดี เป็นที่หนึ่งตัวครับของเราก็คือตัวนี้แหละทุกอันก็คือเป็น โลโก้ของเราขาวดำใช่ไหมครับก็คือดีไซน์มาได้เลยแล้วก็เป็นยูนิฟอร์ม ตรงนี้ก็เป็นนามบัตรเป็นกระดาษหัวกระดาษซองจดหมาย นะครับแล้วก็โค้ด ซี ดี นะครับก็ประมาณนี้แล้วเราก็ display แบบนี้ครับที่อาจารย์แนะนำก็คือลากเก้าอี้เข้าไปชนเลยแล้วก็ตั้งได้เลย นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Final Project คือหน้าตาตอน set up ของแต่ละคนก็จะประมาณคล้ายๆนี้ นะครับ ถ้าโต๊ะวางแล้วพิมพ์ไม่ได้เราก็วางพื้นครับเรียงเลย แต่ลองฟิวเจอร์บอร์ดดำนิดหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะงานเนี่ยพอมันอยู่พื้นดำแล้วมันจะโอเค นะครับงานเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยปล่อยไม่พออยู่บนพื้นดำปุ๊บงานมันจะขาวขึ้นนะ เราให้นึกถึงตอนเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมของพวกนี้เวลาเราทำเราควรจะถ่ายรูปเก็บไว้ของตัวเอง นะครับเราควรจะมีถ่ายรูปเก็บไว้เป็นผลงานตัวเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะ final ก็เดี๋ยวอาจารย์เขียนใบสั่งงานให้ นะครับ จะได้ระบุเวลาอะไรให้เรียบร้อยคือแล้วแต่บางคนเห็น display บอกว่าอาจารย์สีดำมันไม่ขึ้นจะ display บนสีเทานี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับแต่นี่คืออาจารย์แค่ให้แนวทางไว้ เผื่อว่า บางคนนึกไม่ออกสิ้นแล้วซึ่งความคิด นะครับ ก็จะได้ ช่วย นะครับ